คำเตือน วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทุกตัวเลขที่ทำขึ้นได้มาจากการคำนวณ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เมื่อทราบแล้วเชิญเข้าไปรับชมด้วยกันเลยครับ
สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่องถาวร ออนทัวร์นะครับผม วันนี้นะครับผมก็คือวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม อ่านะครับผมมา ชมแนวทางกันต่อเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาทำนะครับ สูตรสิบล่างนะครับ สูตรสิบล่างสี่ตัวมาตัวและสามตัวมาตัวนะครับผม เอาสรุปแล้วก็คือสองสูตรชนแล้วกันนะครับผมว่า สิบล่างของเราจะชนตัวไหนครับผม สูตรนี้ก็เดินเข้ามา ดีเหมือนกันนะครับ แต่แต่มาสะดุดงวดที่แล้วนะครับผมงวดก่อนหน้านั้นนะครับผม หลุดนะครับหลุดนะครับ นะครับดูการคำนวณนะครับผม อันนี้เราได้คำนวณไว้ครับผมสิบหกสิงหาคมนะครับ คำนวณไว้ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งครับผม อันนี้คือรอหนึ่งกันยายนครับหนึ่งกันยายนนะครับ ออกแล้วนะครับผมออกแล้ว สิบล่างก็คือแปดสามนะครับผม รางวัลที่ออกแปดสามนะครับผม หลักสิบล่างก็คือเลขแปดนะครับผมเลขแปดนะครับ นี่นะครับเลขแปด ก็สรุปว่ามานะครับมาเลขแปดนะครับผม นี่คือสิบล่างครับตัวนี้นะครับผม สี่ตัวมาตัวครับก็เข้าที่เลขแปดครับหลังจากที่หลุดไปหนึ่งงวดครับ งวดที่แล้วไม่ได้ให้ไปนะครับแต่ให้ให้ก่อนหน้านู้นนะครับให้ตั้งแต่ช่วงหนึ่งครับสิบหกกัน สิบหกกรกฎาคมครับก็ถูกนะครับงวดนั้นนะ แล้วอีกงวดหนึ่งนะครับมันผิดนะครับมันผิด นะครับ แล้วคราวนี้ ออกมาอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ ใช้ได้นะครับผมเพราะว่าหลังจากที่หลุดไปนะครับแล้วก็โดดเข้ามา ได้ครับก็ ถือว่าเป็นสูตรที่ดีนะครับผม หลุดหนึ่งงวดแล้วมานะครับผม ถ้าหลุดแล้วไม่มานี่ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เอานะครับผม มาคำนวณกันเลยครับว่าคำนวณยังไงครับผม ใช้นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะครับเขียนวันที่ก่อน อันนี้เราจะใช้วันที่หนึ่งกันยายนในการคำนวณนะครับผม หนึ่งกันยายน คำนวณเพื่อจะไปออกวันที่นะครับ นี่ครับสิบหกกันยายนนี่ก็คือรอนะครับรอเหมือนเดิมนะครับผม จะได้ตัวไหนครับมาคำนวณด้วยกันเลยนะครับผม เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ง่ายๆครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลข หน้าครั้งที่สองครับใช้แต่หลักสิบนะครับแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับผม เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งและสองครับเห็นไหมครับ นี่ครับหนึ่งและสองนะครับ บวกหนึ่งคงที่นะครับ เลขสองครับ สอง บวกเก้านะครับผมสองบวกเก้านะครับ สองบวกเก้าบวกหนึ่งนะครับผม สอง บวก เก้า บวก หนึ่งคงที่ทุกครั้งนะครับ สองบวกเก้าครับ สิบเอ็ดสิบสองนะครับ เป็นสิบสองนะครับผม ง่ายๆครับ สองนะครับ ก็เพิ่มเลยครับเพิ่มทีหนึ่งครับ สาม สี่ ห้านะครับผม นี่ครับผมก็คือ หลักสิบล่างนะครับผมนี่ครับสูตรหลักสิบล่างนะครับผม ของงวดประจำวันที่ สิบหกกันยายนครับรอออกนะครับตรงนี้รอนะครับผม จะมาไหมครับผม หลักสิบล่างสอง สาม สี่ ห้านะครับผม สอง สาม สี่ ห้า คราวนี้ครับผมมาดู สูตรที่สองกันเลยครับผมสูตรที่สองกันเลยนะครับ เดี๋ยวสูตรแรกผมจะเขียนไว้นะครับผม สูตรแรกจะเขียนไว้ก่อนนะครับ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับ สิบล่างนะครับ สอง สาม สี่ ห้านะครับ สิบล่างครับสอง สาม สี่ ห้าในสูตรแรกนะครับผม แล้วก็มาดูสูตรที่สองกันเลยนะครับ สูตรที่สองมาแล้ว สูตรที่สอง เดินมาดีเดินมายาวมากเลยครับ ครับ นี่ครับ ก็มาสะดุดหนึ่งงวดตรงนี้นะครับผม อันนี้ที่เราคำนวณไว้ครับผม สิบหกสิงหาคมครับ หนึ่งกันยายนรอออกนะครับผม อันนี้สิบหกสิงหาคมเราคำนวณได้สี่แปดเก้านะครับผม หนึ่งกันยายนนะครับผม ข้างบนออก เก้า สอง เก้า สาม สาม สองนะครับ ข้างล่างนะครับ แปด สามนะครับผมนี่นี่ก็คือ รอออกงวดที่เราคำนวณไว้นะครับผม จะเห็นได้ว่าครับก็สูตรนี้ก็เหมือนกันครับเคยให้ไปแล้วครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับผม แล้วงวดที่แล้วก็ก็ให้ครับแต่ว่ามันผิด นะครับ แล้วมันก็กลับมาเข้าอีกครั้งนะครับผม กลับมาเข้าอีกครั้ง นะครับ ขออภัยครับงวดที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ให้นะครับเพราะว่ามันหลุดหลุดก็คือพักนะครับสูตรผมครับหลุดก็คือพักไว้ก่อนนะครับก็เลยไม่ได้ให้งวดที่แล้วนะครับ แต่คำนวณไว้แล้วมันมันมันออกออกนะครับเนี่ย เคยให้ไปแล้วนะครับเคยให้ไปแล้วใครที่มีสูตรนี้แล้วก็ไม่ต้องเขียนนะครับผมเพราะว่าเคยให้ไปแล้วนะครับผม นี่ครับมันมาเลขแปดนะครับผม มาเลขแปด นี่ครับ เลขแปดนะครับผมออกแปดสามนะครับ ก็ถูกนะครับผม อ่าครับมาคำนวณงวดนี้กันเลยนะครับผม หนึ่งกันยายนครับ อันนี้เลขหน้าที่สองนะครับผม เลขหน้าที่สองนะครับ อันนี้ก็คือ เลขท้ายที่หนึ่งนะครับผม เลขท้ายที่หนึ่งหก ศูนย์สี่นะครับ อย่าลืมนะครับบวกสี่คงที่ทุกครั้งนะครับ เอานะครับผมนี่ครับได้มาแล้วนะครับ อ่าครับก่อนจะคำนวณกันนะครับผมก็ใครที่เข้ามาใหม่ๆครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนที่รู้จักด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมครับผม และคนที่ติดตามทั้งหมดครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม อ่าครับคำนวณกันเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม นี่ครับ มองออกนะครับนะ สอง บวกสามครับเป็นห้า บวกสองเป็นเจ็ด บวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าแล้ว หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบนะครับ สามสี่นะครับผม ได้สี่ตัวเดิมนะครับผม เหมือนเหมือนงวดนี้เลยครับเนี่ย สี่นะครับ แล้วก็ เพิ่ม สี่นะครับ แล้วก็เพิ่มหนึ่งนะครับ อ่ะครับงวดนี้ได้สี่แปดเก้าเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวไล่ใหม่ดูครับ ผมไล่ใหม่เองนะครับในใจ สิบ สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด สิบห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ห้ายี่สิบหก ยี่สิบสี่เป็นสามสิบสามสี่ถูกต้องนะครับผม สี่แปดเก้าครับผม เขียนไว้ตรงนี้ครับผมต้องเปลี่ยนกระดาษนะครับกระดาษหมดแล้วนะครับ อันนี้รอวันที่นะครับผม สิบหก กันยายนนะครับอันนี้ก็คือรอนะครับผม รอว่าจะออกตัวไหนนะครับผม นี่ครับข้อมูลครับผมก็จะเก็บไว้ครับผม สี่แปดเก้านะครับผมสี่แปดเก้านะครับ สี่แปดเก้า ครับ สี่ แปด เก้านะครับผม อ่านะครับผม นี่ก็คือหลักสิบนะครับผม นี่ครับ หลักสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะมีหลักสิบอีกสองสูตรนะครับผม รอรับชมวันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องถาวร ออนทัวร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม และไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ